ไปหมุนปั๊บ
แล้ว ที่บ้านทำอาชีพ
ที่นี่ไม่ใช่ว่าไปทำผิดกับต่อวิชาชีพ คือไปคิดคดต่อ ทรยศกับวิชาชีพแบบ ที่ เขาเรียกอะไรล้มมวยอะไรนั่นอันนั้นไม่มีไม่ให้เข้าค่ายนะถ้าเป็นลักษณะนั้น แต่ว่าที่หลงผิดที่เป็นนักมวยแล้วไปทำอย่างอื่น ไม่อยากชก แต่ว่าอยากชกอยากกลับมาเป็นนักมวย ผมให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสอย่างเต้นี่ก็ถือว่าให้โอกาส เพราะว่าเขา มีพรสวรรค์มีพรสวรรค์ก็คือ มีความเป็นมวย แล้วก็มีจิตใจที่รักในอาชีพนักมวย ก็สนับสนุนเต็มที่ครับขอให้เขาสู้แล้วก็ ใจจิตใจเขารัก แต่ผมมองดูแล้วนะครับไม่น่าจะผิดหวังในภาคนี้นะครับ ส่วนเรื่อง สรีระร่างกายที่ว่ามีลายมีสักอะไรก็มันเป็นสิ่งที่ชอบของแต่ละคนนะครับ ไม่ใช่ว่า บางคนสักลายแล้วจะคิดว่าเป็นบุคคลเกเรหรือว่าคนไม่ดี อันนั้นก็ไม่เป็นเสียทุกคนนะครับ อย่างคนหน้าตาดีๆหล่อๆก็ยังเป็นอาชญากรรมเป็นโจรเป็นอะไรได้นะครับ